สวัสดีครับ วันนี้นะครับมาพบกับปอนมาริโอนะครับ วันนี้นะครับเราจะพาไปชมนะครับรถคันหนึ่งนะครับที่อยู่ในกลุ่มประเภท Sub Compact Car นะครับหรือ B Segment นั่นเองนะครับ เจ้านี้เลยครับ MAZDA 2 1.3 SKYACTIVE นะครับตัวนี้ ซึ่งตัวนี้นะครับจะเป็นตัวซีดานนะครับปี 2018 นะครับ แล้วก็จะมาในเกียร์ออโต้ เรามาดูในส่วนของบอดี้รถครับ นี่ครับ บอดี้รถตรงนี้นะครับ ต้องมาดูตรงส่วนเว้าครับผม นี่ ผมจะบอกว่าบอดี้รถนะครับตัว MAZDA ตัวนี้จะออกแบบมารูปทรงของ Aerodynamic นะครับซึ่งทำให้ลมนะครับผ่านได้นะครับแล้วก็ทำให้รถเนี่ยรู้สึกมีความนิ่ง มาดูในส่วนของเรื่องสีครับ เรื่องสีตัวนี้นะครับเขาจะให้เป็นขาวนะครับเป็นขาวเฟต้านะครับ สี สภาพสีเนี่ยเท่าที่ผมดูนะครับไม่มีการ ทำสีมาหรือเก็บสีมานะครับ นี่ครับ สีของมันนะครับก็จะเป็นบางๆนะครับถ้าสีหนามาเคาะแล้วรู้สึกว่าดังปุกๆนะครับนั่นคือมีการโป๊สีนะครับหรือว่า ทำสีมานั่นเอง ไฟหน้าครับไฟหน้าจะเป็น multi-reflector นะครับ ตัวนี้เป็นข้างในเป็นสีดำทำให้ไฟรู้สึกว่าไฟเนี่ยเหมือนลูกตาครับถ้ามีความดำอยู่ในโคมไฟเนี่ยมันจะทำให้รู้สึกว่าดุยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็มาในส่วนของกระจังหน้าครับ กระจังหน้า MAZDA ตัวนี้ออกแบบมาค่อนข้างใหญ่มากนะครับปกตินี่จะอยู่แค่นี้เองนะครับ นี่ครับมีโครเมียมนะครับตัดขอบ แล้วก็ด้านในเป็นสีดำ2ชิ้นบนแล้วก็ตรงนี้เป็นแคปรา นี่ครับตัดมาเลยนะโดดเด่นมาก ไฟตัดหมอกครับตัวนี้จะไม่มีไฟตัดหมอกมาให้นะ เป็น ฝาปิดนะครับ กระจกมองข้างนะครับตัวนี้เป็นสีขาวนะครับสีเดียวกับตัวรถเลยแล้วก็ตัวนี้จะเป็นไฟเลี้ยวในโคมนะครับ ปรับไฟฟ้านะครับพับไฟฟ้าด้วย ล้อครับล้อตัวนี้เป็นล้อเดิมจากโรงงาน เป็นล้อขนาด15นะครับ รัดด้วยยาง 185/60 ครับผม แล้วก็ยางตัวนี้เป็นยางของ โยโคฮาม่าครับ นี่เป็นไงครับ ปีใหม่ๆเลยครับปี 2020 เลย แล้วก็ดอกยางนะครับยังอยู่พร้อมนะครับหนวดปลาดุกยังมีนะครับแล้วก็ดอกยางยังเต็มเปี่ยมเลยครับสภาพนี่บอกได้เลยว่า เปอร์เซ็นต์เลย ด้านหลังครับ ตัวนี้ก็ยังไม่ทิ้ง Aerodynamic มาถึงด้านหลังเลยนะ แล้วก็มาดู เจ้าสปอยเลอร์หน่อย สปอยเลอร์เนี่ยมันมาแบบ ducktail อยู่แล้ว เพราะว่าในส่วนของ Sub Compact Car หรือ B Segment เนี่ย จะให้สปอยเลอร์ในรูปแบบของ ducktail เสมอนะครับ เพราะว่ามันเป็นสปอยเลอร์ที่เล็กและดู เข้ากับตัวรถมาก ไฟหลังครับ ไฟหลังตัวนี้จะให้มาเป็น LED นะครับ ดูดีๆนะครับว่า LED เนี่ยมันยาวมาแบบนี้เหมือนดวงตาด้านหลังรถครับผม แล้วก็ ตรงข้างท้ายนะครับ ตรงสเกิร์ตหลัง จะมีไฟทับทิมนะครับ เวลาเขาส่องไฟมานะครับ ตรงนี้จะประกายเป็นสีแดงเนาะ สีออกทับทิมทับทิม Diffuser ครับ ตัวนี้จะเป็นให้มาในรูปแบบสีดำด้านนะครับ ก็อันนี้จะเป็นในส่วนของโรงงานนะที่เอามาให้ แล้วก็ดูท่อครับ อันนี้จะเป็นปลายท่อเดิมจากโรงงานจะเป็นลักษณะนี้เลยนะครับ ไม่มีการตกแต่งปลายมา ต้องบอกว่ารถคันนี้เดิมๆเกือบ 100% เลย รีโมทตัวนี้นะครับเป็นรีโมท keyless นะครับ ซึ่งบอกได้เลยว่า กดปุ่มค้างนะครับ เวลาเปิดฝาท้ายนะครับ ด้านหลัง แค่นี้ครับ ก็สามารถปลดล็อกได้แล้ว เรามาดูตรงนี้เลยครับ ด้านหลังของ MAZDA 2 นะครับ ต้องบอกว่ามีความกว้างมากๆนะครับ แล้วก็ตามเข้ามาดูนี่ดีกว่า ให้ดูความเดิมครับ ดูงี้ดีกว่าครับ นี่ครับ ยางอะไหล่ แม่แรงมีให้นะครับ แล้วก็เม็ดอาร์ค ที่อยู่ตรงด้านหลังนะครับ มีครบหมดเลย แล้วก็หันมาดูตรงนี้ครับ ตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นของโรงงานนะแต่แท้จะดูแบบขี้เหร่ขี้เหร่หน่อยไม่เนียนหน่อย นะเนี่ยเห็นไหมยาวมาตรงนี้เลย เขาโป๊มาค่อนข้างขี้เหร่เนาะ แต่นี่แหละครับเดิมๆจากโรงงาน ฝาท้ายตัวนี้นะครับ ก็เป็นฝาท้ายเดิมๆจากโรงงานนะ ไม่เคยมีการถอดนะครับ สีตรงนี้ต้องมาดูตรงนี้หน่อยครับ นี่ เห็นไหมครับ จิ้มแล้วต้องเป็นเล็บมืออย่างนี้นะครับ ถึงจะเรียกว่ารถไม่เคยทำสีมา แล้วก็เหล็กตรงนี้นะครับ ไม่มีการบุบไม่มีการงอ ซึ่งแสดงว่ารถคันนี้เดิมๆแน่นอน ครับ ประตู keyless ตัวนี้จะปลดล็อกอัตโนมัติให้เลยนะครับ แล้วก็มีไฟกระพริบที่โคมกระจกนะครับ พอเปิดเข้ามาแล้วครับ นี่ครับ ลูกยางที่ประตูนะครับ ตรงนี้ ผมแกะมาให้ดูเลยอุ้ยหนึบมาก แสดงว่ารถนี่น่าจะเดิมมากนะครับ ไม่เคยมีการแกะเลยมั้งเนี่ย นี่ครับ คานเดิมๆเม็ดอาร์คอยู่ชัดมากๆ และสวยจริงๆ นี่ดูลูกยางนี้ นี่ เห็นไหมครับ นี่คือสีแต้มจากโรงงานจริงๆนะครับ แล้วก็มาดูในส่วนของประตูบ้าง น็อตประตูบ้างนะครับ น็อตประตูนี้จะไม่มีการทำสีใดๆมาทั้งสิ้น ไม่มีการไขแน่นอนตรงนี้ นี่แน่นอนเลยกล้าการันตีเลยนะครับ ทั้งตัวล่างทั้งตัวบนนะครับ แล้วก็ตัวล่างด้วยนะครับ นี่เห็นไหม แล้วดูในส่วนของเลเบล หรือเรียกอีกภาษาหนึ่งก็คือแผ่นเพจนั่นเอง แผ่นเพจตัวนี้ก็คือเดิมๆจากโรงงานไม่มีสีแลบออกมาแน่นอน ในส่วนด้านหลัง นะครับ ด้านหลังตรงนี้ ต้องบอกว่าลองเปิดดูลูกยางบ้าง โอ้โหแน่นมาก นี่เดิมแน่ๆนะครับ ในส่วนของลูกยางหลังก็มีรอยสี ที่บอกว่าเป็นลูกยางเดิมๆจากโรงงาน แล้วก็เม็ดอาร์คตรงนี้ก็ยังอยู่ครบ แล้วก็สวยงามมากนะครับ นะ ดูตรงนี้ นี่ก็ไม่มีการถอดเปลี่ยนแน่นอน นะครับน็อตทุกตัวไม่มีการขยับ อันนี้คือประตูหลังขวานะครับ เราไปดูประตู2ประตูนะครับ หลังซ้ายแล้วก็ประตูหน้าซ้ายกันบ้างนะครับ เรามาเริ่มจากประตูหลังซ้ายกันบ้าง ประตูหลังซ้ายเหมือนเดิมครับ โอ้โห หนึบจริงๆดึงยางก่อนครับ นี่ มีเหมือนกัน เดิมๆจากโรงงานแล้วก็เม็ดอาร์คนี่อยู่ครบสวย นะครับ ผมใส่ก่อน แล้วก็เรื่องน็อต ที่ประตูนะครับก็ยังอยู่เหมือนเดิม คือต้องบอกเลยว่าตัวนี้ ไม่มีการถอดมาแน่นอนเพราะว่า นี่ครับ สี ที่แต้มน็อตยังอยู่เลยอ่ะคือต้องบอกถึงความเดิม ของเจ้ารถคันนี้มากๆนะครับ แล้วก็อีกประตูหนึ่งก็คือเป็นประตูหน้าซ้ายนะครับ ประตูหน้าซ้ายเนี่ย เรามาดูกันว่าเดิมไหม นี่เอาดูตรงนี้ก่อน ว่า มีการเปลี่ยนประตูมาไหมดูน็อต ตรงประตูด้านหลังก่อน เนี่ยเดิมๆครับไม่มีการขยับแน่นอนด้านล่างบ้าง ไม่มีขยับเลยนะ แล้วก็มาดูยางผมจะแกะยางดู เม็ดอาร์คก่อน นี่ครับ เอาอีกแล้วเห็นไหม นี่ครับก็มีสีจากโรงงานแล้วก็เม็ดอาร์คอยู่สวยครบเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มาดูน็อตตรงแก้มบ้างครับ เห็นไหมครับเห็นความเดิมไหมครับ อันนี้น็อต แก้มหน้าซ้ายนะครับก็ยังเดิมๆจากโรงงาน เอาละ มาดูในส่วนของด้านในกันบ้างดีกว่านะครับ ว่า ด้านในนะครับสภาพจะเป็นยังไงนะเดี๋ยวเราไปดูว่าความสวยเป็นยังไง เรามาดูแผงควบคุมกระจกกันบ้างครับตรงนี้ กระจกนะครับสามารถปรับ right หรือว่าปรับ left ได้นะครับ แล้วก็อันนี้นะครับกระจก คนขับนะก็สามารถเอาลงอัตโนมัติ แล้วก็ปรับขึ้นอัตโนมัติได้นะครับส่วนฝั่ง คนนั่งนะครับหรือคนข้างหลังนะครับจะเป็นกระจก ธรรมดา ไม่ได้ปรับอัตโนมัติหรือออโต้นะครับแล้วก็มี central lock ให้แล้วก็ดูตรงนี้ครับ เขาหุ้ม Kevlar ให้ด้วยนะครับแล้วก็ในส่วนของแขนที่ตั้งแขนตัวนี้จะเป็นหนังสวยเลย ซึ่งสวยมากๆนะครับ Mazda เนี่ย เขาจะเด่นในเรื่องเบาะ มากๆครับเบาะตัวนี้ เป็นเบาะรูปแบบเหมือนสปอร์ตเลย แล้วก็ดูสีตรงกลางครับอันนี้จะเป็นสีเทาอ่อนนะครับแล้วก็มีสีเทาเข้มแล้วก็ตัดด้วยขาวครับ ทรงคล้ายๆ ผ้าขาวม้าไทย นี่อันนี้คือผมคิดเองนะ ซึ่งมันตัดกันได้ลงตัวมากนะครับแล้วก็ตรงนี้ โอบรัดเหมือนกันเลยนี่เห็นไหม โอบรัดไม่ให้เรายกไปยกมานะครับ แล้วก็ที่ปรับ เบาะตัวนี้จะเป็นปรับขึ้นลงนะครับของเบาะนะแล้วตัวนี้จะเป็นปรับพนักพิงว่า จะปรับในแบบไหน มาดูเลย อึ๊บ ผมเข้ามาแล้วเนี่ยรู้สึกว่า เบาะเนี่ยกระชับมากๆนะครับแล้วก็ การปรับ ก็โอเคนะครับโดยรวมนะครับสภาพเบาะ คันนี้นะครับ ผมให้เลยนะครับเกือบ 100% เลย เพราะว่ามันไม่มีการผ่านการใช้งานมาเยอะนะครับ นี่แล้วก็มาดูตรงนี้ครับ MAZDA 2 ตัวนี้นะครับ ให้ปุ่มเป็นปุ่ม Push Start นะครับเวลาเหยียบเบรกนะครับ ไฟ กุญแจนะครับแบบนี้จะขึ้นโชว์ที่หน้าปัดนะครับแล้วก็เราพร้อมที่จะกดปุ่ม Start ได้เลย เพียงแค่นี้ครับ รถของคุณก็ติดแล้ว นะครับ อันนี้นะครับ เลขไมล์จะอยู่ที่ 54,696 กิโลเมตรครับ แสงสีไฟนะครับก็จะเป็นสีขาวนะครับมองแล้วนวลตานะครับอันนี้จะไม่ให้แบบว่าเป็นไฟสีแดงสีฟ้ามานะครับ แล้วก็ พวงมาลัยครับ พวงมาลัยตัวนี้จะเป็นพวงมาลัย multifunction ครับผม ต้องบอกว่าตัวนี้นะครับสามารถปรับ เพลงนะครับ นี่ ปรับ volume เพลงนะครับหรือว่าเปลี่ยนเพลงนะครับในส่วนของปุ่ม Push Control นะครับก็จะไม่มีมาให้นะครับแล้วก็ตัวนี้ตรงพวงมาลัยนะครับ ก็ให้ความปลอดภัยนะครับเป็น SRS Airbag นะครับ2คู่หน้านะครับตัวนี้ เครื่องเสียงครับเครื่องเสียงคันนี้บอกได้เลยว่าดูสปอร์ตมาก นะครับ อันนี้เราผมก็จะเปิดให้ฟังเลยนะ ผมหาขึ้นก่อน นี่ โอ้โห สัมผัสแรกในการได้ยินนะครับ คือเบสออกนะครับ ที่ ประตูซ้ายขวาแล้วก็เสียงค่อนข้างดี นี่ขนาดวิทยุนะ ดีมาก แล้วก็ไฟตรงนี้นะครับ เป็นไฟฉุกเฉิน ช่องแอร์นะครับ ช่องแอร์ตัวนี้ ทำมาเป็นลักษณะเป็นวงกลมนะครับ ซึ่งมี 3 ช่องนะ มีตรงคนขับนะครับ 2 ช่อง ซ้ายขวา แล้วก็คนนั่ง 1 ช่องครับ แล้วก็ มีตรงส่วนของคนนั่งทางขวามือนะครับ ตัวนี้จะเป็นแบบเรียบๆนะ เพื่อให้เข้ากับตัวคอนโซลที่มันเรียบออกมาอย่างนี้ นะครับ รูปแบบคล้ายๆมินิคูเปอร์เลย เรื่องแอร์ครับ เรื่องแอร์ตัวนี้ เป็นแอร์หมุนมือ หมุนมือกี่ speed นะครับ ก็มี 1 2 3 4 4 speed นะครับ ฟังเสียงดีๆครับ โอ้โห speed ที่ 4 นี่เสียงพัดลมออกได้ดีมากนะครับ แล้วก็มีในส่วนของ ความเย็น นะครับ แล้วก็ฮีเตอร์ ตัวนี้มีมาให้นะครับ คือส่วนมากฮีเตอร์เนี่ย ประเทศไทยเขาจะไม่ปรับกันหรอกครับ แล้วก็มีปุ่ม AC นะครับ ปุ่มวนอากาศในรถนะครับ แล้วก็เอาอากาศข้างนอกเข้ามา แล้วตัวนี้เป็นตัวไล่ฝ้าครับ นี่ แล้วก็ตัวนี้เป็นทิศทางลมนะครับ สามารถปรับได้ครับ นี่ อันนี้ลมจะออก ตรงเท้าด้วยนะครับ แล้วก็ออกหาเราด้วย เหมาะสำหรับการนั่งไป2คน แต่ถ้าเกิดว่ามีคนมานั่งด้วยก็เอาลมไปด้านหลังด้วยก็ดีครับ แล้วก็มาดูเรื่องเกียร์ครับ เกียร์ตัวนี้นะครับจะเป็นเกียร์ออโต้นะครับ ตัวนี้ก็ตรงคอนโซลเกียร์นะครับ ก็จะหุ้ม Kevlar มาให้ แล้วก็หนังก็สภาพ 100% ก็ว่าได้ แล้วก็ตัวนี้นะครับ สังเกตง่ายๆครับ ตรงนี้เห็นไหม มีคำว่า SPORT แปลว่าสปอร์ตครับ เลื่อนขึ้นไปนะครับ ฟังก์ชันการขับรถนะครับ ก็จะเป็นโหมดสปอร์ตทันทีนะครับ ให้อัตราการเร่งนะครับที่ค่อนข้างดุดันครับ แล้วก็เบรกมือครับ เบรกมือตัวนี้ ถามว่าอยู่ในตำแหน่งที่ดีไหม ผมว่าดีมากครับ นี่ครับ แล้วก็ตรงนี้มีพื้นที่ให้วางมือครับ นี่ครับ ที่บังแดดนะครับ ผมเรียกว่าที่บังแดดเนาะ ตัวนี้ก็จะมีในส่วนของกระจกคนขับนะครับ อันนี้ต้องเตือนอย่างหนึ่งนะครับ เวลาขับรถ <laughs> นี่ไม่สมควรที่จะส่องกระจกนะครับ ต้องระวังรถข้างหน้ามากกว่านะครับ นี่สภาพสวยครับ ไฟส่องแผนที่ ใช้งานได้นะครับผ้าหลังคาครับ ตัวนี้ต้องบอกว่าเขาทำมาสะอาดมากๆเลยนะ ซึ่ง พูดเลยว่าไม่มีรอยอะไรเลย แล้วก็ ด้านฝั่งคนนั่งนะ ก็สามารถที่จะดูได้เหมือนเบาะหลังครับ ตัวนี้ก็ เป็นรูปแบบของ ผ้าขาวม้านี่แบบที่ผมเรียกนะก็เป็นสี ขาว แล้วก็เทาเข้มครับ ตัวนี้ข้างหลังก็ ค่อนข้างที่จะสบายนะครับแต่ว่าจะไม่ให้ความสบายเท่ากับ พวก SUV นะครับ หรือว่าพวก PPV นะ แล้วก็มาดูในส่วนของคนนั่งที่ 5 บ้าง คนนั่งที่ 5 นะครับ เฮ้ยตัวนี้ในส่วนของคนนั่งที่ 5 นะครับ ด้านหลังนะครับมีความรู้สึกนิ่มมากนะครับแล้วก็มี หมอนนะครับรองคอได้ด้วยนะครับตัวนี้ผมชอบ ผมมานั่งทุกคันนะครับ คนนั่งที่ 5 เนี่ยค่อนข้างแข็งตัวนี้ออกแบบมาค่อนข้างนิ่มเลยนี่นิ่มมากแต่กลับกันครับ ตรงตัวรองนั่งครับตัวนี้จะมีความรู้สึกแข็งกว่าเบาะหลังนะครับ ใช่เลยนะครับแล้วก็สภาพเบาะครับ ตัวนี้ ไม่มีอะไรจะติเขาจริงๆนะครับเป็นเท่ากับเกือบ 100% เลยอะ ผมให้ 100% ยังได้นะครับเพราะว่าสวยจริงๆเหมือนไม่ได้มีคนนั่งมาเลยนะครับ สภาพสวยมาก อ่ะ พอเรานั่งดูแล้วไม่อยากออกเลยนะครับ อ่ะดูตรงนี้นิดนึงครับ ตรงประตู ตรงนี้ก็จะหุ้มเป็นแคปราทั้งหมด4ประตูนะครับ แล้วก็กระจกนะครับ ปรับไฟฟ้าเหมือนกันในส่วนของกระจกนะครับก็จะมีมอก.กระจกซึ่งบ่งบอกได้เลยว่าตัวนี้เป็นกระจกแท้จากศูนย์ MAZDA เลย และเราก็ไปดูในส่วนของเครื่องยนต์บ้างนะครับหลายคนอยากดูเครื่องยนต์แล้วไปดูในส่วนของเครื่องยนต์บ้าง ครับผมในส่วนของเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับของ MAZDA เนี่ย ก็เรามาดู ความสะอาดก่อนนะครับแล้วก็ ความเดิมของมัน เริ่มจากน็อตฝากระโปรงก่อนครับ น็อตฝากระโปรงเป็นเดิมๆจากโรงงานนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวยึดกับฝากระโปรงหรือว่าตัวยึดกับแก้มนะครับ ตัวนี้จะเป็นสีขาวจากโรงงานนะครับไม่มีการทำสีนะครับเม็ดอาร์คยังเดิมๆนะครับแล้วก็รอยน็อตที่หัวโช้คเพลา นะครับก็จะเป็นสีขาว ที่เห็นสีตรงนี้นะครับไม่ใช่สีเยิ้มนะสีจากโรงงานนะครับแก้มนะครับรถที่แก้มแล้วก็ไฟตัวนี้ยังไม่เคยเปลี่ยนไฟมานะครับ แล้วก็ คานหน้าตัวนี้จะ เป็นเดิมๆนะกิฟยังไม่มีการถอดเลยนะครับ กิฟยังไม่มีการถอดเลย เดินมาดูเลย แล้วก็ ในส่วนของด้านขวานะครับ ตัวนี้ก็จะบอกว่าเดิมๆจากโรงงานเหมือนกันนี่ เห็นไหมน็อตแต้มสียังไม่มี รอยถอดรอยเถลอะเปิดปะเลย แล้วมาดูในส่วนของเครื่องยนต์บ้างนะครับ รถคันนี้จะเป็นรถอีโคคาร์นะครับซึ่ง ให้เครื่องมาถึง 1,300 ซีซีนะครับรถอีโคคาร์ปกติเนี่ย จะอยู่ที่ 1,200 ซีซีครับถือว่าเป็น the best ของรถอีโคคาร์แล้วนะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็น 4 สูบด้วยครับ ดูครับจาก header นะครับ header จะส่งมา 4 ท่อนะครับ แล้วก็ตัวนี้ครับสำคัญมากนะครับ เราสามารถดึงนะครับรู้ว่าเครื่องหลวมไม่หลวมนะครับดูตรงนี้เลยนี่ เห็นไหมครับ ถ้าไม่มีไอนะครับแบบนี้ไม่มีไอแบบนี้นะแสดงว่ารถยังแน่นและฟิตครับ นี่เป็นไงครับเปิดให้ขนาดนี้นะครับ ก็เรียกว่าเปิดจนหมดเปลือกแล้ว นะครับสำหรับคันนี้ ไงบ้างครับเจ้า MAZDA 1.3 SKYACTIVE Standard ครับ ตัวนี้ ปี 2018 นะครับเปิดราคาอยู่ที่ 399,000 บาทเท่านั้นเองนะครับผ่อนอยู่ 6,000 กว่าบาทนะครับซึ่งคันนี้นะครับมีการรับประกันถึง 10 ปีหรือ 100,000 กิโลเมตรครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องเกียร์หรือกล่อง ECU ครับ แล้วก็มีบริการนะครับ MSI นะครับ เข้าบริการศูนย์ได้ถึง 1 ปีหรือ 10,000 กิโลครับ ยังไม่พอนะครับมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินนะครับตลอด 1 ปีเลยครับหากท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ นี่เลยครับ สามารถติดต่อได้ช่องทางด้านล่างนี้ครับหรือทิ้งเบอร์ไว้ด้านล่างคลิปเลยครับ ผมนะครับ อ่านทุกคอมเมนต์นะครับ แล้วก็ สำหรับวันนี้ครับ ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ